ตา ผมขอยืมรถหน่อยไหมตา ผมจะว่าจะถ่ายคลิปกับเพื่อนผม
ครับ
นี่นี่ผมผมจะถ่ายตรงนี้ไม่ไปไกลหรอก
อ่าได้ไหม
นะ ได้ไหมได้ไหม ขอบคุณครับตา ผมว่าจะถ่ายคลิปปล่อยปล่อยยาง ปล่อยยางรถเล่น
ไม่ใช่ ก็ถ่ายคลิปอยู่แถวเหนือตรงนี้แหละแล้วก็ขี่รถไปไม่ไกลหรอกลุง
เออแถวๆนี้แหละ นะ
ไม่ไกลหรอกไปใกล้ๆเอง
เออโอเคโอเคบอกบอกตาเขาแล้วตาเขาแล้ว นะตายืมยืมยืมแบบเดียวแป๊บเดียว ไปดู
บ่ดื้อจังได้ลูกไผเจ้าว่ามีแต่มวนไปหน้าบ่หัวซาผู้ใด หน้ารถแห่นั่นคือชีวิตจิตใจ ต้องขออภัย ขัดของติงไผขอโทษครับ ต้องขออภัย ขันของติงไผ ขอโทษ
หมุนหมุนไม่ใช่คว่ำไปเลยนะหมุนหมุนไม่ใช่คว่ำไปเลยนะ